อะไรนะ
กล้องนี้นะคะ สองนิ้วครับ
ไม่ได้เลยนะมันนนนี่หนังเรื่องแรกของนนท์ปะ
หนังเรื่องแรกครับ
อ่ะเป็นไงบ้าง
สามสองหนึ่งอ่ะ
วันนี้สำหรับสำหรับหนัง
ครับ
หนังเรื่องแรก
เรื่องแรก
ครับผมก็ เออก็ยากครับก็ยากเพราะว่ามันด้วยเออมันเหมือนมันเหมือนเราถนัดอย่างหนึ่งแล้วเราไปทำอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันเหมือนมันมันมันเป็นการเปลี่ยนศาสตร์ระดับหนึ่งเลยมันเหมือนแบบว่าศาสตร์ภาพยนตร์ก็อีกแบบหนึ่งศาสตร์ซีรีส์ก็อีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพอเราทำงานไปเรื่อยๆมันก็รู้ว่า
นนนนระวังไม่ระวังไม่
เออมัน ได้ครับโทษทีครับ
เออเดี๋ยวมันจะร้องขึ้นมา
มันมันก็หลายๆอย่างที่มันแตกต่างกันกันอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเหมือน เหมือนรื้อใหม่หมดเลยอ่ะเหมือนก็ต้องแบบหาความรู้ใหม่แบบศึกษาใหม่คุยกับคนในกองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้อง
มันยากขนาดไหน
เออ ก็ ถ้าถามว่ายากขนาดไหนก็ คือยากทุกซีนนะครับไม่มีซีนไหนง่ายเลย ก็คือแบบ ไมเกรนขึ้นตลอด คือทุกคิวที่ไปถ่ายคือไมเกรนขึ้นตลอดเลย
หรอ แสดงว่ามันเครียดถึงขั้นแบบต้องทานยาหรืออะไรไหมลูก
เออมันไม่ได้มันมันมันกดดันแหละครับมันกดดันด้วยความเป็นหนังเรื่องแรกด้วยอะไรเงี้ยมันก็กดดันแล้วก็ เออนอนน้อยด้วยเพราะว่าตอนนั้นเหมือนถ่ายห้าห้าสิบห้าอยู่ด้วยแล้วก็เหมือนแบบพอเราซีรีส์มาเป็นหนังอีกแล้วหนังเราก็ยังไม่เรายังไม่รู้เรื่องอีกมันก็
อ่า
มันเหมือนมันอะไรหลายๆอย่างมันมันสวิตช์ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบบางที
คือรูปแบบรูปแบบมันต่างจากการแสดงซีรีส์เล่นซีรีส์เหรอ
ต่างครับต่างต่างต่างระดับหนึ่งเลยครับ
แต่นนท์ชอบและหลงเสน่ห์ไหม
คือตอนนั้นนนท์เล่น
เออคือคือเราชอบอยู่แล้วเราชอบแล้วแล้วเราอยากเล่นภาพยนตร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ เราดูมันยังไม่รู้ว่าเราดูเราศึกษาแหละแต่เรายังไม่ได้ลองได้ลองใช้อ่ะพอมันมาลองใช้ได้รู้ว่าอ๋อยังไม่พอ
อ่า
<laughs> มันก็เลยต้องแบบว่าจริงๆคือไม่ได้ไม่ได้ว่ามันเหนื่อยจนเข็ดแบบไม่เล่นหนังอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่คือยิ่งอยากเล่นด้วยซ้ำว่าอยากแบบเรื่องต่อไปก็ยิ่งอยากพัฒนาให้มันดีขึ้นอีก
กับความเครียดที่เรารับบทมาอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นหนังมาทั้งเล่นแสดงมาทั้งชีวิตแล้วพอมาเจอนี่ทำไมเราถึงบอกว่ามันแบบมันแตกต่างศาสตร์มันต่างไปขนาดไหน
เออ เอาง่ายๆครับอย่างซีรีส์อย่างเงี้ยแพลตฟอร์มมันคือ แท็บเล็ตทีวีเจ็ดสิบนิ้ว
อ่าแต่พอเป็นหนังมันจอใหญ่
แล้วก็ แล้วก็โทรศัพท์แล้วความยาวมันคือหนึ่งตอนในหนึ่งชั่วโมง แล้วบางเรื่องเนี่ยมีสิบสองตอนนั้นน่ะเท่ากับว่าเรื่องนั้นน่ะสิบสองชั่วโมง
อืม
เล่นไปเลยเล่นยังไงก็เล่นไปเถอะแต่พอเป็นหนังเนี่ยทุกอย่างมันถูกรวบรัดภายในชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงแล้วสเกลมันใหญ่กว่านั้นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอะไรหลายๆอย่างที่เราแบบ เราเป็นนักแสดงสายแบบค่อยๆไต่ค่อยๆเล่นค่อยๆแบบต้องมีคนต้องมีคนแบบค่อยๆพา situation ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอหนังมันต้องแบบ hit point hit point hit point อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ยากระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตอนนี้ก็คือติดใจงานหนังมากกว่าแล้ว
เออไม่เชิงว่ามากกว่าก็รับหมดครับผมนี่ผู้จัดการอยู่ข้างๆนะครับขอเบอร์ได้
ๆอ่าไม่ใช่
นะครับผู้จัดคนไหนนะครับ
แต่แต่ถ้ามาอีกเรื่องสองเรื่องก็รับ
แล้วนนท์อย่างอาการ
ก็เรียก
ได้
อะไรนะฮะ
ถ้ามาอีกเรื่องสองเรื่องก็รับได้
เออจริงๆถ้าสุดท้ายมันคืออยู่ที่ตัวบทอยู่แล้วเพราะว่ายังไงเรารับเลือกรับเล่นเรื่องนี้ก็เพราะว่ามันก็ก็เพราะด้วยตัวบทของมันที่เราสนใจอยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ
อาการไมเกรนนิดนึงลูกตอนที่เรา
คือจะตัดสินใจรับรับรับหนังหรือไม่รับจะดูดูที่บทก่อนเลย
ใช่ครับเราดูบทก่อนครับผม
อาการไมเกรนที่เราบอกอาการมันแสดงอาการยังไงบ้างที่เราบอกว่าเรา
มันมันมันก็ไม่เกณฑ์ทั่วไปอะมันก็ตึงๆแบบตรงแบบคอตึงแบบตึงอะไร แบบแบบเออก็ก็แค่แบบปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรารักษายังไง
ไม่ได้ถึง
แม่นวดครับ
ก็หาย
ไปหาหมอหาหมออะไรอย่างงี้ไหม
ดีขึ้นเออล่าล่าสุดก็จัดกระดูกมาก็เริ่ม
แต่กระดูกมาด้วย
ใช่แต่แต่มันเออมันเหมือนมันเป็นเรื่อยๆอ่ะมันเหมือนแบบไม่ไม่รู้มันเป็นอะไรแต่ไม่ไม่มีความรู้บอกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เหมือนแบบคือเวลาไปกองก็จะให้แม่ไปด้วยทุกทุกครั้งแล้วเพราะว่าถ้าเราเป็นไมเกรนขึ้นมาอากาศร้อนนิดหน่อยอะไรเงี้ยไมเกรนขึ้นมาเราไม่รอดแล้วเราก็ต้องให้แม่ช่วยแบบ
เออ อืมอืม อืม
เราได้หาหมอไหม
ช่วยบรรเทา
ระยะยาวระยะยาว
เออยังไม่ได้ว่างไปหาแบบปรึกษาระยะยาวเลยเพราะว่าคิดว่ามันมันยังไม่ว่างต่อให้แบบว่าหมอขอความร่วมมืออะไรเราก็อาจจะยังให้ไม่ได้
เรากลัวไหมกลัวจะมี
เมื่อกี้นนท์บอกว่าเรามีตัดกระดูกด้วยคือ
จัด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 กระดูกจัดกระดูก
จัดจัดกระดูกอ๋อโอเคตกใจนึกว่าไปตัดกระดูก
น่ากลัวเหมือนกันนะตัดกระดูก <laughs> ครับ
เออเออ
เรากลัวจะมามีผลอะไรระยะยาวต่อการทำงานอะไรอย่างงี้ป่ะ
คือสุดท้ายมันมีผลระยะยาวอยู่แล้วเพราะผมเอออย่างร่างกายผมตอนนี้ผมไปตรวจมาไปไปฟิตเนสมาอย่างเงี้ยตอนตอนแรกไปฟิตเนสเงี้ยเขาก็เช็ค
อืม อืมอืม
metabolism ในร่างกายมันก็เข้าคนยี่สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนมันก็ใช้ร่างกายเกินกว่าเกินกว่าวัยไปเยอะแล้วแหละเพราะว่าแต่แต่มันก็เออด้วยอะดรีนาลีนเรายังมีอยู่อะด้วยวัยเราที่เรายังเรายังมีไฟเรายังมี
อายุเรา
passion อยู่มันก็ยังทำได้อะไรเงี้ยแต่ในระยะยาวมันก็อาจจะก็ก็เดี๋ยวอาจจะต้องดูแบบจังหวะที่เหมาะสมในการต้องอาจจะต้องพักรีแบบรีร่างกายตัวเองจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่ะแต่วันนี้กำลังใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมันปล่อยมันเออ
ไม่เป็นไรแต่วันนี้กำลังใจก็เพียบเนาะ
ครับเข้าใจพี่ครับ
เป็นไงฮะโอมาเอามาให้กำลังใจด้วย
ก็ชวนทั้งค่ายเลยครับชวนทั้งค่ายเลยก็ก็คือก็ด้วยด้วยความเราเราก็สนิทกับคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่เตพี่ออฟอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชวนแต่ก็ก็ติดงานอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็อยากเราก็อยากเรียกว่าอะไรเดียวเราก็อยากให้คนที่เรารักอะแล้วเขารักเรามาอยู่ในอีก
อืม
step หนึ่งของเราในการที่แบบเราก้าวมาอีก step
อืม
อันนั้นนอนก่อนก่อนหน้านี้พี่สาวเราติดโควิด
ครับ
เห็นแล้วไปเอาของไปให้กินถึงที่บ้านเลย
ครับ
เป็นห่วงพี่สาว
เออนางเหงาครับ
ยังไง
นางเหงาแล้วก็คือผมก็ไปเตะบอลพอดีผมไปเตะบอลแล้วมันสนามมันใกล้บ้านพี่มุกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออก็เดี๋ยวเนี่ยกินข้าวกับทีมบอลเสร็จเดี๋ยวซื้อข้าวเดี๋ยวเอาไปให้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม รู้ไหมรู้ไหมว่าพี่เราแบบซึ้งมากกับกับน้องชายคนนี้ที่แบบห่วงเขาขนาดนั้นอะไรเงี้ย
แฟนๆบอกว่า
ร้องไห้เลยครับโทรโทรเสร็จแล้วร้องไห้แบบโอ้แกฉันดื้อมึงอะไรอย่างเงี้ยใช่
แฟนๆบอกว่าช่วงนี้นกมุกกับณนนท์แบบสนิทกันเป็นพิเศษเลย
เออก็มันก็น่าจะเป็นช่วงแหละครับผมก็หมายถึงว่ามันก็มันก็มันจะมีช่วงที่มันแบบอยู่ดีๆมันโคจรมาอยู่ใกล้ๆกันที่มันจะแบบที่มันจะติดต่อกันง่ายอะไรเงี้ยอย่างแบบช่วงก่อนก็ไม่ได้สนิทกับพี่เต
อืมอืม อืม
เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันไม่ได้สนิทดิไม่ใช่คำว่าสนิทใกล้กันเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างทำงานอะไรอย่างเงี้ยพอมันมีจังหวะที่มันแบบโคจรมาว่าโอเคงานผมเริ่มงานผมเริ่มเบานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเออพอเจอกันได้พอแบบคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราให้
หรือว่าแบบ
คำแนะนำเกี่ยวกับการติดโควิดยังไงที่เราติดมาก่อน
เออเราก็คือเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มีอาการอะไรเยอะอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แค่แบบเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมไม่รู้จะแนะนำอะไร มือนกันเพราะว่าเขาก็บอกกันมาว่ากินยาตามอาการ
เออ
ส่วนผมก็กินก็กินก็กินพาราเออ เจ็บคอก็กินยาแก้ไออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะตอนผมเป็นตอนนั้นอะมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ไม่ได้มีอาการอะไรเลย
นั่นนั่นมีการให้ให้กำลังใจเขายังไงบ้างฮะ
อะไรนะครับ
มีการให้กำลังใจมุกยังไงบ้างตอนเป็นโควิด
เออ เวลานางเหงานางจะโทรมาคุย
อืม
นางนางจะโทรมาคุยอะไรอย่างเงี้ยนางจะมาหาเพื่อนคุยนะเพราะว่านางนางนางแบบนางนอนดึก
หาเพื่อนคุย
แล้วเราก็นอนดึก
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คุยก็คุยก็แบบคอยอยู่เป็นเพื่อนคอยอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ต
ครับผม
นั่นเดี๋ยวนั่นนั่นกังวลไหมคุณโฟคุณโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์ของเราอ่ะ
ลูก
อะไรนะครับ
กังวลไหมคุณโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์ของเรากับมุกอ่ะ
เออไม่ได้กังวลครับ
พอแล้ว
อ่า
ครับผมไม่ได้กังวลอะไร
ก็เหมือนว่ามุกตอนที่เขามีกระแสข่าวว่าเออเขามีปัญหากับแฟนเขาอะไรเงี้ยแล้วพอเราเข้ามาพอดีมันเป็นจังหวะที่คุณคุณอาจจะโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
เออ ตอนนี้ผมผมผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ก็ผมก็ทำงานอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคพอแล้วนะคะเสิร์ตค่ะ
ใช่ครับผมครับขอบคุณครับ